เตรียมเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ ดูดูทำทำอะไรอย่างนั้นนะดูหน้าดูหน้าขุนแสนล้าน อาบที่หน้าก่อนนะคะ เริ่ม เริ่มอาบจากหน้ามาก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ นี้ทีมงานนะคะ เข้าไปหาหน่อไม้ <laughs> น้องเมย์ ไปหาหน่อไม้ในป่านะคะ นี่ในป่า หลังน้องขุนทองนะคะ ได้มาใหญ่มาก
เดี๋ยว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 
ขุนทองอยู่นี่ค่ะ ส่วนขุนแสนล้านกับพี่ขุนอยู่ข้างในอยู่ในป่าเลย ใครเป็นคนหาได้นี่ควาญรัก
เขาป้าครับผม
ใครเป็นคนเห็น
สามคนครับ
เห็นด้วยกันเลยบ่
ครับ
โอ้ เดี๋ยวเขาก็จะแกะก่อนนะคะ ขุนทองก็กินครับ หน่อไม้ครับ เอ๊ะ ดูท้อง เออ อ่อนด้วย ปกติได้กินแต่ใบไผ่ครับ เออ ไหนล่ะพี่ๆ เดี๋ยวพาแม่ๆไปดูพี่ๆบ้าง พี่ขุนอยู่ตรงไหนเนาะพี่ขุนเนาะ เห็นแต่ต้นไม้ นี่ค่ะ พี่ขุนครับสุดโลของแม่แม่ ขุนแสนล้านอยู่ตรงนี้นะคะ มองเห็นไหม แต่ล้านอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงมือไต่บังไว้นี่ หญ้าอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ต้นไผ่เยอะมาก แล้วก็มีใบคอยด้วยนะคะ ใบคอยใบ แล้วก็เครือด้วยหลายอย่างเลยเด็กๆกินกันแบบอุดมสมบูรณ์มาก นู่นค่ะ เล่นเครืออยู่ข้างใน ขุนแสนล้านเล่นเครือเล่นเถาวัลย์ พี่ขุนก็กินอย่างเดียวค่ะ อยู่ในบ้านก็กินออกมาข้างนอกก็กินกินตลอดเวลาเลยพี่ขุน ไปเราออกไปดูทีมงานทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูซิงยังเด็กไม่ได้ให้อยู่ในป่าค่ะ เพราะว่าหนูซิงสามารถตอกหลักได้นะคะ แต่ว่าขุนแสนล้านตอกหลักไม่ได้โตแล้วเขาดึงหลัก หนูซิงตอกได้ก็อยู่ข้างนอก หญ้าตรงนี้ก็เยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเตรียมเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ ดูดูทำทำอะไรอย่างนั้นนะ ดูหน้าดูหน้าขุนแสนล้าน
ได้เขาเอียงข้างเขาอย่าไปยัดพร้อมกันมันมีเทคนิคให้เขาไปแล้วมันจะแน่น
อืด โอ้ ขุนแสนล้านไปอาบน้ำก่อนนะครับ
เอา
มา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 เร็ว เฮ้ย มาเร็ว
ตัวนี้
อืม
ว่าเป็นจะลำใช่ไหมงานมันไล่
รำสันอยู่เลย
แต่ก็
ไม่มาแท่งไหน
มีเขี้ยนี่ไล่
แท่งกกดูเหล่น
วันนี้งาดำเลยค่ะน้องขุนแสนล้าน
เอา
โอ้ แม่แม่ไม่ได้เห็นขุนแสนล้าน เป็นไงคะ ดูดูพุงไม่ได้เห็นแบบชัดๆเห็นแต่แบบเวลาอยู่กับน้อง นี่ค่ะ หลังนี่เต็มเลยนะคะ หลังกลมมาก
เอง บน
ดูน้องแบบ อวบๆอ้วนๆเนาะอวบๆอ้วนๆขาสั้นๆ <laughs> รอดูตอนผมโตครับเดี๋ยวผม อีกสักหน่อยแม่แม่จะเห็นความหล่อของผม อาบที่หน้าก่อนนะคะ เริ่ม เริ่มอาบจากหน้ามาก่อน
เออ ตาทั้งที่เลยต้องเด้อเสมอ
คนละสีเลยค่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดจังซี่เด้อ เฮ็ดหน้าตาเพื่อไปเนื้อหาเด้อ
เอา หมุน หมุนเลย
เออ
หมุน
ถ้าเขายิ้มเขาก็ต้องไปโต้ตอบเฮ็ดหน้าตาเฮ้ยเฮ็ดหน้าตาลอยๆแบบหน้าตาลอยๆ
สวัสดีผัวใหม่ครับ แม่ก็ชื่อไห่เล่น
หล่อมาก ตอนนี้น้องขุนทองก็รอนะคะ เดี๋ยวกินหญ้ารอก่อนครับ ให้พี่ขุนแสนล้านอาบน้ำแล้วค่อยไปอาบต่อตามคิวนะคะ พี่ขุนใหญ่กำลังออกมาจากป่าครับนุ่น นู่นค่ะ ค่อยๆก้าวค่อยๆเดินออกมาแล้ว พระเอกกำลังจะออกมา ขุนทองตัวเล็กนะคะ ผูกตรงไหนก็ได้นะคะ ผูกผูกใส่เท้าก็ได้ <laughs> น้องขุนทองก็ได้ เปลือกหน่อไม้นะคะ ที่ควานควานไปหามานะคะ นี่เอามาให้กิน แล้วก็กินใบไผ่เนาะ อาหารอาหารจากธรรมชาติ ถ้าอยู่แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีต้นที่อยู่หน้า หน้าบ้านสามขุนอันนั้นก็กินจนจะจนจะหมดแล้ว แต่ว่าถ้ามามาทัวร์นี้จะได้กินเยอะนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะให้คุณนายพาคุณทองไปอาบน้ำนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ช่องของเรา เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ